คือเราบริโภคโภคทรัพย์ได้ แต่อย่าไปกำหนัด นะอย่าโมเมากับมัน อย่าลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษ บริโภคมันไปเนี่ยเห็นโทษมันด้วย และมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกจากมันด้วย โยมใช้รถไปเนี่ยเห็นโทษมันด้วย มีปัญญาเครื่องสลัดออกมันด้วย นะ ใช้รถดีใช้ได้มีบ้านดีมีได้กินอาหารดีกินได้ กินอาหารดีก็กินพอดี นะ ก็ใช้ได้ละ โภชเนมัตตัญญุตา บริโภคแต่พอดี นะไม่ได้ห้ามกินกินไป แต่ถ้ากินพอดีคือเป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อยก็ใช้ได้แสดงมีการควบคุมความอยากไง ถึงแม้เราได้ของอร่อยมาเราคุมให้ทานพอดี ก็แสดงคนนี้มีการควบคุม ที่แก่กล้านะ มีการหยุดมีการระงับได้การเสพรูปเสพเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์เนี่ยผู้เจ้าให้พอดีหมดนะ ถ้าเราประมาณความพอดีตรงนี้ได้เนี่ยก็ ไม่มีปัญหาละ เราก็จะอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในแบบที่เนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วง พอนายพรานมาก็พร้อมที่จะกระโดดออกจากบ่วง เพราะเรายังอยู่ในกามภพ สัมผัสเราก็ต้องสัมผัสกับสิ่งนี้อยู่ตลอดเวลา หนีไม่ได้ ต้องสัมผัสกับคนดีคนชั่ว นะ สิ่งที่ดี สัมผัสกับนินทาสรรเสริญสัมผัสกับสุขสัมผัสกับทุกข์ สัมผัสกับการมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศตลอดเลย ไม่รู้จะหนีไปไหน ก็ต้อง วางความพอดีสำรวมอินทรีย์ เขานินทามาก็สักแต่ว่ารู้ เราจะหนีคนนินทาในโลกหนีไม่ได้หรอก หนีคนว่าร้ายให้ร้ายเราหนีไม่ได้ในโลก ไม่ต่อหน้าก็ลับหลัง ก็หนีไม่ได้ เพราะตัวเขาห้ามตัวเขาไม่ได้ไง เมื่อตัวเขาห้ามตัวเขาไม่ได้เนี่ย แล้วใครจะไปห้ามเขาเราก็ห้ามเขาไม่ได้ ดังนั้นเมื่อตัวเขาเนี่ยยังฝึกตัวเขาไม่ดี การทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากก็ต้องมีแน่นอนจริงไหม เรายังต้องฝึกเลยใช่ไหมพอเรายังต้องฝึกเขาก็ฝึกเหมือนกันนะ มันก็อยู่ที่เขาฝึกได้ไม่ได้ถ้าเขาฝึกยังไม่ได้เขาก็ต้องมี ต่อหน้าบ้างลับหลังบ้างใช่ไหม มันก็อยู่ที่ใครจะเห็นโทษ ไม่ควรทำนะ เราต้องมีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันประกอบด้วยเมตตา ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ในเพื่อนผู้ประพฤติ พรหมจรรย์ด้วยกัน นะ เนี่ย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันต้องใช้การฝึกไง ใช้ความเข้าใจแล้วก็นำไปฝึก ต้องใช้อาศัยศรัทธาด้วย ว่าอยากจะหลุดพ้นนะ แต่พอไม่ทำปัญหามันก็เกิดไง โลกกามภพก็เลยมีการทะเลาะเบาะแว้งกันทั่วโลกธาตุ ยักษ์นาคคนธรรพ์อสูรเทวดามนุษย์ ทะเลาะกันหมด ไม่เว้นเทวดาเทวดาก็ทะเลาะกันลบลาฆ่าฟันกัน สุดท้ายทุกคนต้องคุมตัวเอง สร้างกรรมเองก็ต้องดับกรรมด้วยตัวเอง ไม่มีใครมาดับให้ได้ ใครจะดับความคิดเราได้ไม่มี คนที่เก่งๆดูวาระจิตได้ดึงความคิดเราออกได้ไหม จากอกุศลหรือกุศลดึงไม่ได้ นะถ้าไปดูใครดูความคิดใครได้ดูวาระจิตใครได้ บอกช่วยดึงความคิดผมออกจากอกุศลหน่อยสินะ ดูซิเขาทำได้ไหม ก็ทำไม่ได้ ได้แต่ดูก็เฉยๆแก้กรรมให้ใครไม่ได้ หรือใครดูเป็นเราอยู่กับลมเขาก็ดูไม่ได้แล้วเราคิดอะไรเราอยู่กับลมอยู่กับลมก็จบแล้ว หาไม่เจอ
พระอาจารย์คะถ้าเกิดเราต้องอยู่กับคนที่ไม่ดีพูดจาไม่ดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยเราต้องทำยังไงบ้างคะเกิดตกไปอยู่กับคนที่ไม่ดีอะค่ะ
พูดจาไม่ดีก็สันเลขธรรมไปสิ
ค่ะ
เห็นเขาพูดเพ้อเจ้อเราก็จะไม่พูดเห็นเขาพูดคำหยาบเราก็จะไม่พูด เห็นเขาพูดโกหกเราก็จะไม่พูด ใช่ไหมเราก็กลับมาขัดกิเลสเราอะ ใช่ไหมเราก็มองเรายังไม่เป็นอรหันต์เราก็มาขัดเราเองซะ จบหมดเรื่อง นะมัวไปขัดคนอื่นก็ทะเลาะกันเปล่าๆใช่ไหมสันเลขธรรมเนี่ย work สุดเลย นะไม่ต้องทะเลาะกับใครนะง่ายๆเนาะ
ว่าเราจะทำตนยังไงให้ได้รับความสุขให้มีความสุขขอรับ
นะฮะ ในเรื่องของความสุขเนี่ย พระศาสดาได้ตรัสแบ่งไว้หลายระดับเหมือนกัน
ขอรับ
นะ สุขจริงๆเนี่ยคือสุขอันเกิดจากการไม่ยึดมั่นถือมั่น นะ
ขอรับ
เพราะถ้าเรายังมีความสุขที่เจือด้วยการยึดมั่นถือมั่นเนี่ย ปัญหาคือความทุกข์จะตามมา
ขอรับ
เมื่อสุขนั้นแตกสลายไปดับไป หรือว่า ไม่สามารถได้ตามความปรารถนาก็จะเกิดความทุกข์ขึ้น
ขอรับ
พระองค์ตรัสบอกเรื่องของความสุขเป็นสองกลุ่มคือสุขที่ควรกลัว กับสุขที่ไม่ควรกลัว
ขอรับ
บอกสุขที่ควรกลัวเนี่ยคือสุขอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นะ แต่สุขที่ไม่ควรกลัวเนี่ยคือสุขอันเกิดจากการทำสมาธิ
ขอรับ
นะ ถ้าเราได้สมาธิจะเป็นสุขที่ ประณีตกว่าละเอียดกว่า และถ้าเลิศไปกว่านั้น ปล่อยวางความยึดมั่นในสุขในสมาธิได้ ก็จะเป็น สุขที่ถาวรขึ้น
ขอรับ
นะ ดังนั้นจริงๆแล้ว ความสุขที่ ทุกคนหรือมนุษย์แสวงหากันอยู่เนี่ย ยังเป็นสุขที่ไม่ถาวรนัก
ขอรับ
นะ
เวลาที่พระพุทธเจ้า พูดตรงนี้มาว่ายึดมั่นถือมั่นเนี่ย
อ่าฮะ
ทุกคนได้ยินกันบ่อยแต่ผมเองก็ต้องขออนุญาตถามแทน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ยึดมั่นถือมั่นในอะไรบ้างพระคุณเจ้า
ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเริ่มมาจากการที่เราเข้าไปยึดถืออารมณ์ก่อน
ขอรับ
นะ ยึดถืออารมณ์และเราไม่ค่อยฝึกในการละ ในการวาง อารมณ์
ขอรับ
นะ อารมณ์ทุกอย่างที่เราเข้าไปปรุงไปแต่ง ไประลึกถึงไปนึกถึงเนี่ย มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้หมด
ขอรับ
แล้วเราก็จะมีการยึดติดใน รสอร่อยของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นะวัตถุข้าวของเราได้มาเราก็พอใจ ลาภยศสรรเสริญได้มาเราก็พอใจ ไม่พยายามที่จะมองเห็นโทษ
ขอรับ
ไม่มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกนะ ดังนั้นเราได้อะไรมาก็ตามนะปีใหม่เราได้อะไรมา แล้วเราก็ฝึกใช้ปัญญา
ขอรับ
พระศาสดาบอกว่าเราอยู่กับมันได้ นะแต่อยู่ด้วยปัญญา
ขอรับ
นะไม่ลุ่มหลงกับมันมาก มีปกติมองเห็นโทษมันด้วยนะ และมีปัญญาเครื่องสลัดออกมันด้วยนะ
ขอรับ
ถ้าเราอยู่กับโลกธรรมแบบนี้ ความทุกข์จะแทบจะหมดไปเลย
ขอรับ
นะ เมื่อความทุกข์เนี่ยหมดไปมากเท่าไหร่เนี่ย ความสุขมันจะมีมากขึ้นเท่านั้น ถ้ายังเป็นปุถุชน หรือแค่คนดีธรรมดาไม่ได้ดีแบบอริยะ ยังไงโยมก็ต้องสัมผัสนรกอีกรอบแน่นอน และสัตว์นรกที่ตายแล้วจะเกิดในนรกซ้ำ หรือเปรตวิสัยหรือเดรัจฉาน ซึ่งการหล่นไปสู่ทุคติสามคติเนี่ยพระองค์บอกว่า พระองค์ไม่เคยเห็นการจองจำอื่นใดที่ทารุณ เจ็บปวดโหดร้าย ยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดฉานหรือเปรตวิสัย ดังนั้นเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตของโยมเนี่ย สามารถเป็นอริยะได้ นะ ใช้เวลาที่เหลืออยู่ ในการทำตนให้เป็นอริยะสร้างประโยชน์ตน โยมสร้างประโยชน์มาให้ลูกหลานเยอะมากพอละ สร้างให้ลูกหลานร่ำรวยละ ตอนนี้ให้ตัวโยมเองรวยอริยทรัพย์ ซึ่งไม่มีใครเอาไปได้และเป็นของโยมอย่างแท้จริง นะ และถ้าเราได้เป็นโสดาบันเราจะเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า พ้นแล้วจากอบายทุกขติวินิบาตนรก ไม่ต้องไปเกิดในนรกกำเนิดสารเปรตวิสัยอีกต่อไป มันเป็นประโยชน์มหาศาล ซึ่งลูกหลานโยมจะไม่เข้าใจหรอก แต่โยมจะเข้าใจถ้าโยมได้มีโอกาสเสพคบคำของตถาคต โยมจะเห็นว่าคำนี้ลึกซึ้งปราณีต นะ แล้วเป็นประโยชน์ต่อเราโยมก็สามารถทำสมาธิ รู้ลมหายใจเข้าออกเจริญอานาปานสติ ต่อไปพอเราทำดีมากขึ้นชำนาญมากขึ้นเก่งมากขึ้น ทิ้งอารมณ์โลภโกรธหลงได้ดีขึ้น โยมก็จะยิ่งเป็นปูชนียบุคคลในบ้าน เพราะโยมดับทุกข์ให้ลูกหลานได้ ลูกหลานกำลังมีทุกข์มาใครก็ต้องมาปรึกษาโยมเพราะโยมจะให้คำปรึกษาในการแก้ทุกข์ได้ เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนวิธีแก้ทุกข์ แต่เราจะสอนคนอื่นเราก็ต้องสอนตนเองก่อน ให้เราเนี่ยไม่มีทุกข์ให้ทุกข์เนี่ยดับไปให้เร็วที่สุด นะเราก็จะเป็นที่พึ่งของหมู่ญาติมิตรทั้งหมด และเราก็ชื่อว่า ให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่เขาคือให้คำสอนของพระศาสดาตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ อย่างเนี้ย อาจารย์ว่าอันเนี้ยมันเป็นกิจที่โยมน่าจะได้ทำก่อนตายยังไม่ควรรีบตาย นะ
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และใครยังไม่ได้กดติดตาม
สาธุ
โปรดกดติดตามด้วยนะจ๊ะ